เข้าใจผิดนะครับทำให้องุ่นไม่ค่อยแตกตานะครับ สองต้นนี้ที่อยู่ข้างกันนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าต้นหนึ่งนั้น ยอดนี่แทงขึ้นไปสูงมากแล้วครับแต่อีกต้นหนึ่ง เพิ่งจะแตกนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูองุ่นนะครับ องุ่นที่ ผมกำลัง ลงปลูกในแปลงในที่สวนนะครับก็ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการ ปลูกองุ่นนะครับสำหรับคนที่ เริ่มปลูกองุ่นนะครับเป็นมือใหม่นะครับที่สั่ง กิ่งพันธุ์ มาปลูกเองนะครับโดยส่วนมากก็จะมีสองแบบนะครับก็จะเป็น กิ่งตอป่า แล้วก็ติดตาพันธุ์ดีหรือเสียบยอดพันธุ์ดีมานะครับอีกอย่างก็คือคือจะเป็นกิ่งชำจากองุ่นหวานนะครับหรือองุ่นพันธุ์ดีนั่นเอง อ่าผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆปลูกเป็นกิ่งป่าที่ติด ที่ติดตาพันธุ์ดีหรือว่าเสียบยอดพันธุ์ดีมาจะดีกว่านะครับเพราะว่า กิ่งป่านั้นรากเขาเนี่ยจะแข็งแรงนะครับหาอาหารเก่งนะครับจะทำให้ ต้นองุ่นของเรานั้นเจริญเติบโตได้ดีนะครับทีนี้มาดูความเข้าใจผิดที่ หลายท่านเพิ่งทดลองปลูกแล้ว เข้าใจผิดนะครับทำให้องุ่นไม่ค่อยแตกตานะครับ สองต้นนี้ที่อยู่ข้างกันนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าต้นหนึ่งนั้น ยอดนี่แทงขึ้นไปสูงมากแล้วครับแต่อีกต้นหนึ่ง เพิ่งจะแตกนะครับ ที่ผมทดสอบแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองก็คือการที่ กิ่งติดตานั้นแตกแตกตาแตกยอดช้าเพราะว่า ความเข้าใจผิดของเราคือการเอากิ่ง ป่าที่มันติดตามาเนาะไปเก็บไว้ในภายใต้สแลนพรางแสงนะครับโดนแดดน้อยนะครับทำให้ตาขององุ่นที่ติดมานั้นไม่แตกนะครับ แต่อีกกิ่งหนึ่งเห็นไหมครับ เอาออกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตั้งแต่ตอนแรกนะครับ จะแตกตาไวมากนี้หลังจากที่ได้รับได้รับกิ่งมา ยี่สิบกว่าวันเหมือนกันนะครับอีกอันหนึ่งเพิ่งจะแตก ที่มันเพิ่งแตกเพราะเพิ่งย้ายออกมาโดนแดดนะครับแต่อีกอันนึงอยู่ในแดดเอาเอามาออกแดดนานแล้วก็แตก แตกดีมากเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น ความเข้าใจผิดมาโดยตลอดของคนปลูกองุ่นมือใหม่ก็คือพยายามให้โดนแดดน้อยที่สุด กิ่งที่ได้มาเอาลงชำในถุงแล้วให้โดนแดดน้อยที่สุดเนี่ย ยิ่งการแตกตายิ่งไม่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นให้มันโดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับองุ่นเป็นพืชที่ชอบแดดมากนะครับเราเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าองุ่น อาอาจจะชอบ ไม่ชอบแดดมากเจอแดดมากอาจจะเฉาที่จริงไม่ใช่นะครับให้มันโดนแดด เต็มที่เลยนะครับเขาจะเติบโตดีมากนะครับใบจะใหญ่แล้วก็เถาก็จะเดินดีนะครับ ยอดก็จะเดินดีนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ผมเรียนรู้มานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะกิ่งกิ่งตอป่าที่ติดตาพันธุ์ดีมาอย่างเงี้ย เราควรจะเลี้ยงเฉพาะตาที่มันแตกมาจาก ตาพันธุ์ดีนะครับพวกที่มันแตกแขนงออกมาจากตอป่าพวกนี้ต้องเด็ดออกให้หมดนะครับกำจัดทิ้งนะครับเพื่อไม่ให้มันแย่งอาหารนะเนี่ยอย่างเงี้ยแขนงที่มันแตกขึ้นมาเนี่ยครับเราต้องเด็ดออกให้หมดนะครับเพื่อให้ มันไม่แย่งอาหารนะครับมันจะได้นำอาหารไปเลี้ยงเฉพาะตาพันธุ์ดีแล้วก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ก็เด็ดออกให้หมดเลยนะครับ เอาออกแดดเลยนะครับเนี่ยจะทำให้หนึ่งไม่เป็นเชื้อราสอง ตาก็จะแตกดียอดเดินดีใบใหญ่นะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยพอเริ่มแตกยอดเนี่ยก็ย้ายลงปลูกได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้มัน เพราะว่าถ้ารากเดินออกมาแล้วมาชนกับถุงเนี่ยมันก็เวลาเราย้ายออกไปปลูกมันจะทำให้การเจริญเติบโตหยุดชะงักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแตกตาออกมานิดนึงเนี่ยก็ปลูกได้เลยหลายท่านยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าสั่งกิ่งตอป่าไปแล้วเนี่ย ควรเลี้ยงเอาแขนงที่มันแตกออกจากตรงไหนนะครับบางคน สั่งกิ่งตอป่าไปเวลามันแตกแขนงแตกยอดมาเนี่ยก็เลี้ยงเอาหมดเลยนะครับไม่ใช่นะครับเราจะเลี้ยงเอาเฉพาะที่มันแตกตาพันธุ์ดีเท่านั้นนะครับ อันนี้คือ หลายท่านเนี่ยไม่เข้าใจนะครับวิธีการเลี้ยงเริ่มแตกกิ่งมันก็จะ ยอดจะเดินไวนะครับรากคือรากมันจะมากับยอดนะครับถ้ายอดเดินแสดงว่ารากเดินนะครับเพราะนั้นมันก็จะเจริญเติบโตดีคือถ้ายอดไม่เดิน ลำต้นไม่อวบที่แตกออกมาไม่อวบ แล้วก็ใบเล็กเนี่ยแสดงว่ารากไม่เดินนะครับวิธีแก้ของผมก็คือการพรวนดินนะครับพรวนดินก็คือ พรวนดินรอบโคนต้นแล้วก็เติม ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรต่างๆที่เรามีลงไปนะครับเพื่อให้ ปรับสภาพดินนะครับให้มีอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นให้มีอากาศในดินนะครับโครงสร้างดินจะดีขึ้นรากจะเดินไวนะครับสำหรับใครที่เจออาการ ยอดไม่ค่อยเดินนะครับลำต้นเล็กนะครับแคะแกรนนะครับลองพรวนดินแล้วก็เติม ขี้วัวหรือปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่เรามี ลงไปนะครับเนี่ยฮะ เติมลงไปแล้วรากเขาจะเดินดีพอรากเดินดีเนี่ยยอดก็จะอวบแล้วก็ ยอดก็จะเดินด้วยนะครับ อันนี้เป็นรูทเพลเลตนะครับ เป็นองุ่น สีเขียวไร้เมล็ดที่มี ความเป็นเอกลักษณ์ในตัวก็คือหอมมีกลิ่นหอมนะครับ นี่เห็นไหมครับยอดเดินดีนะฮะ ก็ผมทดลองทั้ง แบบทำค้างแบบตัว ไอ แล้วก็จะทำค้างแบบอุโมงค์นะครับตรงนี้ก็คือเป็นการทำค้างแบบอุโมงค์นะครับทดลองยี่สิบต้นนะครับพื้นที่ก็ประมาณหนึ่งงานนะฮะ นะฮะ ก็ลองหลายๆแบบนะครับ แล้วก็ลองด้วยว่าพันธุ์ไหนดีนะครับ อนาคตเนี่ยจะมีกิ่งตอป่าติดยอด เสียบยอดพันธุ์ดีหรือติดตาพันธุ์ดีขายแน่นอนครับ ระบบน้ำช่วงที่มันยังเล็กอยู่ ถ้าอยากประหยัดก็ให้เป็นน้ำหยดก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสปริงเกอร์ตั้งแต่แรกนะครับ ยอดพวกนี้ที่แตกมาหมดนี้ก็สามารถเอาไปลงดินได้แล้วนะครับ นะ นี่ ยอดที่มักที่ยอดที่แตกมาจากตอป่าเนี่ยมันจะแตกใบมากนะครับ มันจะแตกเราต้องคอยเด็ดออกอย่างเงี้ยครับ ทุกสามวันเนี่ยผมต้องมาเด็ดทิ้งนะครับ เพื่อไม่ให้มันแย่งอาหารที่จะไปเลี้ยง ยอดที่แตกออกมาจากตาพันธุ์ดีนะครับ หลายคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะสั่งกิ่งมาเนี่ย ต้องดูแลตรงไหนไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ว่าจะต้องดูแลยังไง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ เป็นคำตอบได้อย่างดีนะครับ ว่าควรจะเลี้ยงดูแลยังไงนะครับ นะ หลายท่านเข้าใจผิดสั่งไปเนี่ยเห็นเขาพันเทปไปเนี่ยไม่รู้ว่าที่เขาพันเทปไว้คืออะไร ส่วนที่พันเทปมันคือตาพันดีที่เขาติดมานะครับ บางคนอาจจะศึกษายังไม่ เข้าใจก็รีบจะปลูกไปบางทีก็อาจจะไม่สำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นการศึกษาหาข้อมูลนะครับ ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับในการปลูกนะฮะ แล้วก็การเลี้ยงเถาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงสเปะสปะเหมือน เสาวรสนะครับ มันมีวิธีการเลี้ยงนะครับ ให้เป็นรูปแบบไหนนะครับ เป็นรูปแบบ ตัว T รูปแบบตัว S แล้วแต่นะครับ มีหลายรูปแบบในการเลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษานะครับให้ดีนะครับ แล้วผมก็ได้ทดลองปลูกในกระถางด้วยนะครับ ก็เจริญเติบโตดีเหมือนกัน เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ปลูกอยู่ที่บ้านพักนะครับ เดี๋ยวจะลองอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ การปลูกในกระถาง โอเคนะครับ วันนี้ผมก็เอาสาระน่ารู้นะครับ เป็นประสบการณ์ที่ผมได้รับมาโดยตรงมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับการปลูกองุ่นหลายท่านก็ยังเข้าใจผิดกันอยู่ เมื่อรับชมคลิปนี้แล้วก็ อาจจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Mass DIY นะครับ เราสามารถทำทุกอย่างด้วยตัวเราเองได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ